เออเออเจาะตรงนั้นมันเจ็บไหมคะ
เจ็บครับ พร้อมแล้วใช่ไหม
ค่ะ เจาะมาเลยค่ะ
ลูกค้าคะ ถ้ากลัวเจ็บอ่ะ จิกมือฉันได้เลยนะคะ
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ ใส่จิวไปแล้ว
เออแล้วอย่างนี้ฉันต้องดูแลแผลยังไงเหรอคะ
ก็กินยาแก้อักเสบนะครับ แล้วก็อย่าโดนน้ำด้วย
ถ้ามีอะไรสามารถปรึกษาคุณหมอได้ที่คลินิกนี้เลยนะคะ
เออแล้วเรื่องมีอะไรกับแฟนเหรอคะ
อ๋อ ผมลืมบอกคุณไป ห้ามมีอะไรกับแฟนจนกว่าจะหายเจ็บนะครับ
ประมาณกี่วันเหรอคะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ก็หายเจ็บละ
ฮะ อาทิตย์หนึ่ง ขอบคุณค่ะช่าง หมอคะ ขอใส่รองเท้าแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับได้
ที่รัก เมื่อไหร่จะเลิกเจาะตรงนั้นสักทีอ่ะ เขาไม่ชอบเลยที่ที่รักไปดูของคนอื่นอ่ะ
อืม ก็มันได้เงินเยอะกว่าจอตำแหน่งอื่นนี่ครับ หึ
แต่
งั้นเราเตรียมตัวไปเปิดคลินิกกันไหม
ค่ะ
โอ๊ย หยุดก่อน มันเจ็บอ่ะ
เจ็บอะไรอ่ะก่อนหน้านี้แล้วก็ทำมาทุกวัน
เมื่ออาทิตย์ก่อนออยไปเจาะตรงนี้มา
ฮะ โหเธอเจ็บจี๊ด ทำไมเธอไม่ปรึกษาเขาก่อนนะ
ก็เขาไม่รู้อะว่ามันต้องห้ามมีอะไรกันน่ะ ช่างมันเถอะ งั้นเรามีอะไรกันดีกว่า
อุ๊ยนั่นมันลูกค้าเมื่อสองเดือนก่อนไม่ใช่เหรอคะ
นี่พวกคุณสองคนที่เจาะน้องสาวไอ้ฉันนี่ แล้วนี่คาเฟ่พวกคุณเหรอคะ
อ๋อใช่ครับ ดูเหมือนแผลคุณยังไม่หายเลยนะเนี่ย
ไปหาหมอคลินิกที่ฉันเคยให้นามบัตรคุณไปรอบก่อนไหมคะ
ได้ค่ะ นี่พวกคุณนี่ขยันเนาะทำงานทุกอาชีพเลย
อ้าว คนไข้มาแล้วเหรอครับ
นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ ช่วยอธิบายให้ฉันฟังที
คนไข้ใจเย็นๆก่อนนะคะ
ทั้งหมดนี่เป็นแผนการของพวกคุณใช่ไหม
คุณมีหลักฐานเหรอ
ก็นี่ไง นี่พวกคุณจงใจเลี้ยงไข้ฉันใช่ไหม
ไม่จริงนะครับ คุณดูแลแผลไม่ดีเองหรือเปล่า
เราบอกวิธีการรักษาแผลอย่างเคร่งครัด ถ้าคุณไม่ทำตามแผลก็ไม่หายสิคะ
พวกคุณมันเป็นช่างที่ไม่ได้เรื่อง เข็มที่ใช้เจาะสะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แถมยังมาเปิดคลินิกรักษาคนไข้ต่ออีก เจตนาแค่เนี้ย มันยังไม่ชัดอีกเหรอ
ผมก็แค่ทำอาชีพสุจริต หาเงินเลี้ยงครอบครัวมันผิดตรงไหนครับ
ใช่ค่ะ พวกเราภาระเยอะ ยิ่งต้องทำหลายอาชีพ
คุณลองนึกให้ดีนะครับ ที่ผ่านมาคุณได้ละเลยการดูแลแผลหรือเปล่า
ถ้าให้ฉันเดา คุณคงจะมีอะไรกับแฟนทุกวัน แผลถึงไม่หายแบบนี้ และถ้าคุณไม่ไว้ใจบริการของพวกเรา ก็เชิญออกไปเลยค่ะ